ล่าสุดนะฮะของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับ เพิ่นกสิมีการเฮ็ดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละพี่น้องครับหมอลำเองกสิเขาบ้านพักแดนซอกแดนเซอร์ซ้อม เตรียมเวทอกเวทีเตรียมต้อนรับฤดูกาลใหม่แต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดกลุ่มปิดอยู่พี่น้องครับ เพื่อว่าอย่างนะฮะเพื่อว่าให้ศิลปินได้มีการมีงาน ให้ทีมงานได้มีกิจกรรมเหตุการณ์ร่วมถึงหารายได้ระหว่างช่วงปิดวงเนาะพี่น้อง บัดที่นี่กลุ่มปิดล่าสุดของบอยศิริชัยพี่น้องครับหนุ่มจิระต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นั่นก็คือคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องครับผมไปเป็นแขกรับเชิญ ในกลุ่มปิดของบอยศิริชัยนะฮะกับหมอลำใจเกินร้อยไลฟ์โชว์ EP 7 เป็น EP ล่าสุดเลยพี่น้องครับ บรรยากาศในโชว์ก็ต้องบอกว่ามีความหลากหลายตามสไตล์ของบอยพี่น้องครับ ทั้งโชว์ทั้งร้องเพลง ทั้งวัฒนธรรม แต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์พี่น้องครับหนุ่มเจียระบอกเลยว่า เห็นภาพนี้เห็นการร้องเพลงคู่ของบอยกับคุณแม่นกน้อยบ่ค่อยได้เห็นกันแล้วกันใส่คำว่าบ่ค่อยได้เห็นเลยพี่น้องครับ และผลงานเพลงนี้กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ชีวิตหมอลำเป็นเพลงเพราะๆซึ้งๆเข้ากับชีวิตของหมอลำเลยดีดีพี่น้องครับ เอาจังสี่ดีกว่า เดี๋ยวหนุ่มเจียระให้เมืองบรรยากาศ ให้เมืองบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆกันแล้วกันพี่น้องครับ ผมเมืองด้วยนี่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 
มันมีความหมายฟังย่ำใดก็สะท้อนฮอดชีวิตจริงของเจ้าของเองของบอยศิริชัยเอง หรือว่าของลูกๆหลานๆหมอลำทั่วไปคือกัน ให้พวกเฮาได้เตรียมตัวเตรียมใจวางแผน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่มีอหย่างแน่นอน ค่ะ ครับ
เอาให้ผมไปเรื่อยๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
ชีวิตบ่ลำมีกรรมบ่สิ้น
สวดๆเลยค่ะ
เต้นกินรำกินไปตามประสา เร่ร่อนร้องลำทุกค่ำคืน มืดค่ำดึกดื่นต้องทนตื่นตาไผเข้าสิมา เห็นใจ
ยามที่ดวงดีก็มีคนจ้าง ชื่อเสียงโด่งดังเจ้าภาพหลากหลาย งานหาเต็มเดือนได้อิ่มท้อง ทีมงานพวกพ้องนักร้องหญิงชายคอนวอยช่างไฟ ยิ้มได้ ทุกคน
ถึงยามลวงลงชื่อเสียงบ่โด
เอา นี่แหละพี่น้องครับผม เอาเป็นบรรยากาศกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณคลิปจากทางหมอลำใจเกินร้อยไอ้บอยศิริชัยในกันแล้วกันพี่น้องครับผมไปตามเมืองเรื่องเล่าอื่นๆผลงานเพลงอื่นๆอีกหลายผลงานเพลงเลยพี่น้องครับที่เขามีโอกาสได้เห็นนะฮะซึ่งหนุ่มจิระประทับใจแห้งกับผลงานเพลงชีวิตหมอลำนี่เสื้อว่าหลายๆคนพี่น้องครับที่เขามีโอกาสไปเมืองในกลุ่มปิดนะฮะน้ำตาไหลน้ำตาซึมกับผลงานเพลงนี้โดยเฉพาะการถ่ายทอดผลงานเพลงจากแม่นกน้อยอุไรพรทางเสียงอีสานและไอ้บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับผมประทับใจแห้งอีหลีนะครับต่อเนื่องจากความประทับใจในกลุ่มปิดของเพิ่นแล้วพี่น้องครับผมหนุ่มจิระเสื้อว่าหลายผู้หลายคนกันตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะนั่นก็คือผลงานเพลงล่าสุดจากไอ้บอยศิริชัยพี่น้องครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าคิดฮอดหลายเมียเพิ่นวสันตัวคิดฮอดหลายเมียเพิ่นพี่น้องครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากไอ้บอยศิริชัยนะครับผมเพิ่นกาเฮ็ดเองสร้างสรรค์เองนะครับเพิ่นฝากเสียงฝากเรื่องราวมาพร้อมว่าหนุ่มจิระฝากในเด้อฝากผลงานเพลงนี้ในเด้อวสันตัวเอานี่พี่น้องครับผมมาฟังเสียงสัมภาษณ์ไอ้บอยไปพร้อมกันนะฮะ
บอยศิริชัยครับผม วันที่ 29 สิงหาคมนี้นะฮะฝากพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนประจำทุกบ้านทุกชมรมนะครับผลักดันเพลงคึดฮอดหลายเมียเพลินนะครับเป็นจังหวะหมอลำสามช่าสนุกสนุกนะครับฝากพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหรือว่าพี่น้องคนลูกทุ่งทุกท่านนะครับปีนี้บอยก็มีเพลงใหม่เหมือนเดิมนะครับในช่วงที่จะเตรียมเปิดฤดูกาลของทุกๆปีนะฮะก็จะพยายามมีผลงานใหม่ๆมาฝากทุกๆท่านนะครับขอแรง support จากทุกท่านด้วยนะครับที่ช่องหมอลำใจเกินร้อย Official นะครับโดยคู่กันเรคคอร์ดนะครับผลงานเพลงคึดฮอดหลายเมียเพลินครับผมคึดฮอดเด้อ
เอานั่นล่ะพี่น้องครับผมขึ้นฮอตไลน์เมียเพิ่นนะฮะช่วงนี้หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับผมกะ
สวัสดีครับบอยศิริชัยครับผม
ลงเรื่องราวต่างๆไว้อัปเดตกันนะฮะทั้งฉากไม้ทั้งการซ้อมคอนแดนซอกแดนเซอร์ทั้งซ้อมร้องซ้อมร่ำนะครับผมอีกหนึ่งบรรยากาศที่เอามาฝากกันพี่น้องครับผมนั่นก็คือซ้อแอน เพิ่นกลับมาบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมคำว่าบ้านคำว่าครอบครัวจะอบอุ่นต้องเติมความรักและ support ซึ่งกันและกันนี่คือบ้านใจเกินร้อยวาสันตัวเอานี่พี่น้องครับผม
การซ้อมก็ได้ประมาณ
ให้ได้เมืองบรรยากาศนี้แน่กันแล้วกันนะฮะ
50% แล้วครับผม
นี่ เป็นบรรยากาศที่ แอนอรดีและบอยศิริชัยพี่น้องครับผมกะแจกงอกแจกเงินน้องๆแดนเซอร์ทีมงานนะฮะนี่ เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องครับผมคือนั่นแหละเนาะเห็นภาพอบอุ่นจากคุณแม่นกน้อยแล้วก็ คุณบอยศิริชัยร้องเพลงชีวิตหมอลำน้ำกันแล้วนะฮะก็เลยอยากเห็นว่านี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้องครับจริงๆแล้วมันบ่ง่ายนะฮะบ่ว่าสิเป็นทั้งแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีหรือว่านักร้องศิลปินพี่น้องครับผม คือต้องบอกว่าบ้านใจเกินร้อยพี่น้องครับเป็นบ้านที่อบอุ่นอีกหนึ่งบ้านกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะแล้วกันนั่นแหละผลงานเพลงของไอ้บอยนะฮะที่เอามาฝากเอามาตอนกันกับผลงานเพลงใหม่ของเพิ่นกับฝากไปเมืองแน่กันแล้วกันนะครับ